อีกหนึ่งอาชีพนะครับผม ในช่วงนี้นะครับผมก็คือช่วงที่ว่า ทุกคนนะ ผมเชื่อว่าทุกคนตอนนี้กำลังลำบากมากนะครับผม เพราะว่ายุคโควิดนะครับผม แต่ว่ามีอีกอาชีพหนึ่งนะครับที่เขานะครับผมสร้างรายได้ให้กับตัวเองนะครับ แล้วก็ไม่ได้ออกไปไหนด้วยนะครับผม แล้วก็เขาสร้างอาชีพนี้ด้วยฝีมือของเขาเองในบ้านของเขาเองนะครับผม อาชีพวันนี้นะครับ ก็คืออาชีพเย็บผ้านะครับผม เดี๋ยวผมจะพาไปดูกันนะครับผมว่า อาชีพนี้ทำรายได้ให้เขามากน้อยแค่ไหนนะครับผม กับอาชีพเย็บผ้านะครับผม นี่ก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับผม ก็คือ การเย็บผ้านะครับผม ก็แต่ละคนก็เขาก็จะมีเทคนิคนะครับผม เย็บผ้าเย็บไม่เหมือนกันนะครับผม อันนี้ก็จะเป็น ผ้าตามโรงงานนะครับ ก็จะเย็บส่งโรงงานนะฮะ อันนี้ก็จะเป็น คล้ายๆชุดไทยนะครับผมนะ วันนี้นะครับผม ก็เป็นอาชีพฝีมืออีกอย่างหนึ่งนะครับผมนะ ที่สามารถทำ เลี้ยงดูตัวเองได้นะครับ นี่ก็เป็นเสื้อนะครับ สวยอะ เป็นคล้ายๆ กางเกงเสื้อในผู้หญิงหรือเปล่า แต่ว่าไม่ใช่นะครับ ไม่ใช่เสื้อในนะครับผม เป็นคล้ายๆเกาะอกนะครับ
สายเดี่ยว
เกาะอกสายเดี่ยวนะครับผม มันขาดเหรอ มันเบิด
ยังคนมาฮอดบ่นี่
โอ้ย อยากร้องไห้อ่ะ
เป็นอิหยังคนบ่ได้
ร้องไห้ตั้งแต่
เนี่ย
ร้องไห้ตั้งแต่หน้าร้านพ่ออาบน้ำแล้วจนมาถึงนี่ ร้องลั่นเลย
เนี่ยก็
ไปหาลูก
ไม่หาเหี่ย
เห็นบอกว่าวันหยุดจะไปเอามันมา จะไปนอนอยู่ไอ้ ดอนเมืองไง
กินข้าวแล้วบ่ล่ะ
อยากกินข้าวอยากกินเบียร์
ไปเอาโควิดมันไปซื้อ
เจ้าเอาย่างไปซื้อไป แล้วมาจาก
มาสามขวด สองขวดลบเมา
เงินมาใส่ นี่พี่อ้วนเอาไปแล้ว 200
สามขวด
ยายอ้วนเอาไปแล้ว 200
สามขวด
สามขวด มันบ่พอ
อ๋อ โอ้ย กินเบียร์มันจะบ่กิน
ก็อยากให้ ก็อยากให้
กินแล้วไปหาหมองลงไปเนาะ เดี๋ยวโทรหาก่อน เอาน้ำแข็งบ่
แล้วแต่
ฟองน้ำนี่ก็ได้ เขาซักมันบ่นั่นบ่ ฟองน้ำแบบแห้งเร็วบ่ แบบซับน้ำ
ไปหา
คือเพื่อนๆครับ ก็เขาก็จะเย็บเป็นทีละส่วนละส่วนนะครับผม ก็อันนี้ก็จะเป็นข้างหน้าของเขานะครับ จะเป็นตรงที่ว่าส่วนหน้าอกนะครับผม แล้วก็จากนั้นเขาก็จะเย็บข้างหลังนะครับ แล้วก็เอามาประกอบกันนะครับ มันก็จะได้ออกมาหน้าตาประมาณนี้นะ นี่ครับ เพื่อนๆเห็นไหมครับ แล้วมันจะมีข้างหลังด้วยนะครับผม ก็ข้างหลังก็เขาก็จะมาประกบกันนะครับ แล้วก็เย็บเข้าหากันนะครับ อันนี้จะเป็นข้างหน้านะครับ เป็นแบบสายเดี่ยว สวยอ่ะ ผมว่าสวยอ่ะ สำหรับผมนะครับ เห็นไหมครับ อันนี้ยังไม่เสร็จนะครับ เพราะว่าอันนี้มันแค่ข้างหน้านะครับผม แล้วก็มันจะมีข้างหลังด้วยนะครับ แล้วก็เขาก็จะมาประกอบแต่กัน แล้วก็เย็บเข้าหากันอีกทีหนึ่งครับ นี่นะครับ ข้างหลังนะ อันนี้ก็จะเป็นข้างหลังเขานะ
ตำบักหุ่งไหม
ข้างหลังนะครับ แล้วเขาก็จะประกอบเข้าหากัน มีข้างหน้าข้างหลังแล้วก็เย็บเข้าหากันนะครับ ผมว่าลายนี้สวยนะครับผม เหมาะมากนะครับ เหมาะสำหรับกุลสตรีทั้งหลายนะครับ เหมาะบ่ สำหรับผู้เฒ่าบ่ ลายแบบนี้ ผู้เฒ่าผู้แก่เนาะ
สาวเนาะ
ผู้สาวบ่ เป็นลายแบบไทยๆนะครับผม ผมว่านะ เป็นลายแบบนั้นนะ แต่ว่า
ลายลูกไม้
ลายลูกไม้สวยอะ สำหรับผม ผมว่าสวยนะ สีก็สีแบบ อันนี้ก็เป็นสีครีมอะ สีครีมตัดน้ำตาลหน่อยๆนะครับผม สวยอะ นะครับสนใจสั่งตัดได้นะครับผมนะครับ โทรได้ตลอด 24 นะครับผมหรือว่าทักที่เฟซส่วนตัวก็ได้นะครับผมหรือคอมเมนต์เข้ามาที่ใต้คลิปได้เลยนะครับผมนะครับ ไม่แพงครับผมราคากันเองนะครับผม ราคาไม่แพงนะครับจะสั่งตัดอะไรได้หมดนะ
นึกว่า นะมากเป็นคนนะ
วาย ตี
อย่ามาไกลเด้อโดนตีนงานเข่าเถอะ มึงหาคือมี อุ้ย
โอเคสิ
ใครมีเงินอ่ะยืมแน่50,000 2,000ก็ยังบ่มีเนาะตายสิ บ่มี50,000
เอา
นะ
เอาน้ำมักตำก็ได้ดอก
โอ้ยมันบ่ให้
ว่าไง
ตอนแรกตาย
เนาะ หาผู้สาวด้วยเลย
เอาโทษนะ
เดี๋ยวเดียวครับ
มีเงินจะไปทำ อย่าง
อยู่ไม่ได้กินไม่เป็นเลย
เอา สวยครับผมสวยนะครับ สนใจนะครับผมนะครับสั่งตัดนะครับผมรับหมดนะครับ
สนใจคนพูดนู่น
รับหมดนะครับผมนะรับหมดนะไม่ว่าจะเป็นกางเกงตัดได้ปะ
ยินบ่
กางเกง <laughs> กางเกง
เนี่ยเปิดที่ใส่ก็ยาย
ยินบ่
ตัดได้ปะ
เป็นหมดเลย
เย็บเป็นอยู่ปะกางเกงนะ
เก่งมากบ่
ช่าง เป็นนะครับกางเกง อะไรตัดได้หมดนะครับผมนะครับยกเว้นแต่ กางเกงในบ่ตัดบ่เป็น
เป็นแล้วเนาะพี่อ้วนเซียนแล้วเนาะ
<laughs> เป็นเหรอ
เอาเนี่ยเปิด
โอเคครับผมนะครับคลิปนี้ก็จะมานี่แหละครับผมมาให้ดูนะครับวิธี อีกหนึ่งอาชีพนะครับผมที่เนาะผมเชื่อเหลือเกินว่าช่วงนี้ทุกคนก็ลำบากกันทั้งนั้นนะครับผมในยุคโควิดนะครับผมก็เป็นอีกหนึ่งอาชีพนะครับที่ไม่ออกไปไหนนะครับผมแล้วก็เป็นงานฝีมือแล้วก็เป็นงานของตัวเองด้วยนะครับทำเองได้ที่บ้านนะครับผมนะครับฝากกดไลค์แล้วก็กด Subscribe ผมด้วยนะครับผมขอบคุณครับ
พ่อมันบ่ได้ นี่มองงัด มันมางัดตรงนี้มัน